คลิปนี้ผมจะขอแนะนำโฮมสเตย์นะฮะที่ชื่อว่าบ้านรักลิบงสำหรับคำว่าโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันเป็นห้องยังไงครับสำหรับห้องแรกนะครับ ห้องนี้นะฮะจะมีเตียงใหญ่นะครับสองเตียง แล้วก็โซฟาเบดที่พร้อมเป็นที่นอนอีกหนึ่งแสดงว่าห้องนี้จุได้อยู่ที่ สี่ถึงห้า คนเลยนะฮะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีแอร์และก็วิวห้องนี้ก็คือเปิดม่านนะครับ ตรงหน้าต่างตรงนี้นะฮะจะเป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น มองดูทะเลจากตรงนี้ได้เลยนะฮะและสำหรับห้องถัดไปนะครับ อันนี้จุได้สองท่าน วิวเดียวกันเลยครับผมนี่ครับ เปิดหน้าต่างมองดูทะเล มองข้างหน้ามีระเบียงนี่ครับ และห้องที่สามก็จะเป็นห้องที่หันออกไปสู่ทะเลนะฮะ อันนี้ขวามือจะเป็นสะพานหอคอยพะยูน ซ้ายมือก็จะเป็นศาลาที่เราเห็นตะกี้ แล้วก็จะมีวิวพระอาทิตย์ขึ้นโดยที่จะไม่มีใครมาบังนะครับ เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายของโซนนี้แล้วนะครับ และที่นี่จะมีศาลาริมน้ำหลังเดียวของเกาะลิบงด้วย ที่นี่นะฮะเป็นห้องแอร์และห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ